ตกแลงมาก็อยากกิ๋นข้าวครับทุกคน นี่ เปิดตู้เย็นมาปะนี่อันนะครับ เสือร้องไห้ครับ เน็ตเปื้อนๆ ซอยไปเลยครับ ซอยจิ๊นเสือร้องไห้หนาๆ นะ ผ่อครับ จั้นมันมัน แล้วก็มานี่ครับ <laughs> แน่ๆ อาหารหลักครับ นี่ ใส่เครื่องปรุงลงไปครับ บ่ต้องบอกหรอกครับว่าเยียะอะหยัง ต้ม <laughs> บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ ใส่เข้าไปเลย นี่ๆๆ เมนูแห่งชาติครับ นี่ ตั้งน้ำแล้วก็จ่งเส้นเข้าไปเลยครับ <laughs> วันนี้เล่นห่อ 10 บาทเลยนะครับ อยากข้าวครับ แน่ แล้วก็เพิ่มเกี๊ยวไปด้วยครับ พอดีตี้บ้านแม่ห่อเกี๊ยวไว้หื้อหลานครับ แน่ เฮาก็จ่งลงไปเลย เป๋นไดครับทุกคน ยั่วน้ำลายต๋อนมื้อแลง <laughs> ใส่เกี๊ยวไปตวยครับ นี่ เดือดโบ๊ะบะโบ๊ะบะแล้วครับ ปิ้นแหมรอบนึ่ง แน่ๆๆๆ ดูครับ ดูครับ เป๋นได หิวก่อ หิวก่อ <laughs> บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่มันของต๋ายแล้วครับ <laughs> นี่ใส่ผักเข้าไปครับ เขียวลิ่วนี่ ผักปลอดสารพิษนะครับ ซื้อมาจากปู๊นน่ะ ประเทศฟินแลนด์ปู๊นน่ะ <laughs> นี่ครับ เสือร้องไห้งัวเฮาครับ นี่ๆๆๆ เป๋นได เหมาะก่อ เหมาะก่อ น้ำลายปุละ อยากแล้วยัง อยากแล้วยัง นี่ๆๆๆ หันก่อ เอาหมวกสะดุ้งปอครับ แน่ ออกเลย บ่ต้องต้มเมินครับ แน่ เทลงไป เทเส้นมันลงไปครับ อื้อหือ เหนียวนุ่ม อร่อยเด็ด นี่ <laughs> ช่วงบ่มีตังค์เงินเดือนบ่ออกก็ต้องเมนูนี้พ่องนะครับ <laughs> แต่ก่อนเป๋นนักเรียนนักศึกษานี่กิ๋นมันครับ <laughs> อยู่หอนี่ต้องมีครับ ถ้าบ่มีนี่บ่ได้แล้ว <laughs> อาหารหลักเลยครับนี่ สมัยเฮียนหนังสือนี่ แน่ ตบด้วยหอมเจียวไว้ครับ แน่ๆๆ เพิ่มความอร่อยเข้มข้น แล้วก็บ่ต๋ามใจ๋ใส่พริกเข้าไปแหมซองครับ อื้อหือ นี่ดูครับ อื้อหือ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเฮาครับ ดู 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 แน่ เป๋นไดนี่ กีบเสือร้องไห้มาหื้อดูนะครับ น่ากิ๋นครับเปื้อนๆ เป๋นไดครับ นี่ดูเส้นฮ้อนๆ เลย มา กิ๋น มา กิ๋นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกั๋นครับ <laughs> แหม แหม ซดน้ำไปนึ่งกำ เป๋นได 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 ก็อยากข้าวก็ลำหมดอะกะบ้า <laughs> กีบเสือเข้าปากเลยครับ นี่ นี่ จู้นเส้นมา อื้อหือ จะม่มกำนี้ก็บ่ได้นะครับ ขอเป่านะครับ <laughs> ถ้าม่มนี่ปู๊นน่ะ ตกโตบนฟ้า <laughs> มาครับ กิ๋นกั๋นครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แน่ๆๆๆ ยั่วทุกคนครับ ใส่เสือร้องไห้ แน่ วัตถุดิบก็ตี้มีในตู้เย็นนะครับ นี่แผ่นเกี๊ยวของแม่ครับ แน่ เอามาใส่ตวยกั๋นนี่เหมาะ จัดไป อื้อหือ บอกเลยครับ ลำแต๊นะ เหียก็แตก <laughs> นี่เสือ เสือ เสือ ดูเสือ โอ้ย ยุงก็ขบ <laughs> โอ้ย จะกิ๋นยังมีความสุขก็บ่ได้เลย ยุงก็กวน เฮ้ย มาครับทุกคน เมนูแห่งชาติ <laughs>